All New Mitsubishi Triton เปลี่ยนยกเครื่อง ใหม่ยกคัน สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinix X Life
หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะนาชูได้พาเราไปเที่ยวงานแสดงรถยนต์ที่เยอรมนีมากับงาน ไอ เอ เอ Mobility ค่ะ แล้วสัปดาห์นี้นะคะนาชูจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะคะ
เราจะพาบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับไปที่สหรัฐอเมริกา
อืม ค่ะ
เพื่อไปดูงานแสดงรถยนต์ที่เมืองดีทรอยต์ซึ่งในอดีตเนี่ยเราถือว่าเป็นเมกะของอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับก็คงต้องคุยกันยาวหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปว่ากันต่อนะครับ
อุ้ย ค่ะ ไปค่ะ
ครับเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยนะครับเราพาท่านไปชมงานแสดงรถยนต์ที่ยุโรปคือที่เยอรมนี
ค่ะ
ครั้งนี้เราพาข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับไปที่อเมริกาเพื่อดูงานแสดงรถยนต์ที่ดีทรอยต์นะครับซึ่งเขามีชื่อเต็มๆว่า North American International Auto Show นะครับ
หรือมีชื่อย่อๆว่าอะไรนะคะ
ไน แอสเอ็น
อ่า
เอ ไอเอ เอส ไน แอส คันแรกเลยนะครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเราจะมีรถไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับคันนี้เป็นสุดยอดรถไฟฟ้าของค่าย
ค่ะ
จี เอ็ม นะครับ General Motor ยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกานะครับมีชื่อว่า
ค่ะ
Cadillac Escalade ไอ คิว นะครับก็คือความจริงรถ Cadillac Escalade เนี่ยโอ้มีมานานหลายสิบปีแล้วนะฮะเป็นรถ เอส ยู วี ที่สุดๆนะใหญ่ที่สุดแพงที่สุดแรงที่สุดของค่าย
ใหญ่ที่สุดแพงที่สุด
จี เอ็ม นะครับคราวนี้เขาทำเป็นไฟฟ้าเลยนะครับเป็นไอ
ความเป็นที่สุด ค่ะ
คิว แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีขายฮะต้องรอปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็คือ
ค่ะ
รออีกประมาณปีหนึ่งคือประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสี่เขาถึง
เห็นในภาพคันใหญ่มากเลยนะคะ
คันใหญ่มากฮะคือคือตัวถังนะยาวตั้งห้าเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับยาวยาวเฟื้อยเลยนะครับแล้วก็ติดตั้งระบบขับสี่ล้อนะฮะขับเคลื่อนทุกล้อเนี่ยนะครับใช้มอเตอร์มอเตอร์ไฟฟ้าสองชุดนะฮะโอ้โหใหญ่นะมอเตอร์สองชุดเนี่ยให้หกร้อยแปดสิบแรงม้าเลยนะครับ
โอ้โห อืม อืม
แล้วก็ให้กำลัง พอพอพอในบางโหมดนะฮะจะแรงขึ้นอีกนะฮะจากหกร้อย
ค่ะ
หกร้อยกว่าเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบแรงม้าซึ่ง
อืม
ซึ่งรถ เอส ยู วี เนี่ย มีน้อยฮะที่จะแรงขนาดนี้ต้องรอหน่อยนะครับคือขณะนี้เขาออกมาให้ดูแบบโยกกิเดตนะฮะคือเตรียมถ้าเงินยังไม่มากก็เต็มเต็มเงินไว้ซื้อนะฮะก็
ค่ะ
ที่นอกจากพิเศษกว่ารถคันอื่นก็คือนอกจากขับทุกล้อนะครับยังบังคับเลี้ยวทุกล้อ
อื
นะล้อหลังเลี้ยวด้วยนะครับ
ม ที่สุดจริงๆอ่า
คันที่สองก็เป็น
คันนี้ค่ะ
Cadillac เหมือนกันนะครับ อันนี้ Cadillac Lyriq นะ หกร้อย อี โฟร์ อี สี่ เนี่ย ที่จริง
โอ้สวยนะคะเนี่ย
Cadillac Lyriq เนี่ยนะครับ คือออกขายได้ประมาณปีเศษๆนะ แต่ระดับรุ่นที่เห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นรุ่นใหม่เอี่ยมเนี่ยนะครับ ซึ่งปีหน้าถึงจะเริ่มเริ่มเริ่มจำหน่ายนะครับ ก็เป็นรถ เอส ยู วี ระดับหรูสุดๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังขนาดเล็กกว่าคันแรกที่ผ่านตาไปนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคันนี้เนี่ยก็เป็นรถขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าล้วนๆ คือมีแต่มอเตอร์นะครับ ไม่มีไม่มีเครื่องยนต์นะครับ ก็ตัวถังก็ยาว ห้า เมตรอะพูดง่ายๆคือมัน สี่ เมตร เก้าสิบเก้า เซนนะ ก็คือ ห้าเมตรอะนะครับ
อันนี้ดูแต่อันนี้ดูเพรียวกว่า
อ่ารูปร่างดูรูปร่างดูสวยกว่านะครับแล้วก็เพรียวนะฮะ
คันที่แล้ว ค่ะ
ขนาดเล็กกว่านะครับ แล้วก็ติดตั้งมอเตอร์สองชุดเหมือนกัน ชุดหนึ่งขับล้อคู่หน้านะครับ แล้วก็อีกอีกอีกชุดหนึ่งก็ขับล้อคู่หลัง ก็ได้แรงทั้งหมด ห้าร้อย แรงม้านะครับ
อ่า
แล้วก็แบตเตอรี่ที่ใช้ก็เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนซึ่งขนาดใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ก็คือ หนึ่งร้อยสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง เรียกว่าเติมเติมไฟเต็มทีนึงวิ่งได้เกือบ ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ ทั้งนั้นที่เป็นรถขนาดใหญ่ รถขับทุกล้อ
ค่ะ
แต่ก็วิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ ก็เวลาชาร์จไฟถ้าเร่งๆรีบๆนะฮะ สิบ นาทีนะ ชาร์จ สิบ นาที ก็จะวิ่งได้ไกล หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ
อืม
คือไม่ต้องรอกันนานมากนะครับ
ค่ะ
หน้าตาดูดีนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะคันนี้สวยเลย
สวยเหมือนรถเก๋งเลยนะครับ เป็นเอส
ใช่ค่ะอ่ามาที่
ยู วี ที่สวย อ่ายังคงเป็นผลงานของค่าย จี เอ็ม
ค่ะเชฟโรเล่ใช่ไหมคะ
เหมือนกันแต่เป็นเชฟโรเล่ซึ่งเมื่อก่อนก็มีขายในบ้านเรานะฮะ ตอนนี้ก็
ไปแล้ว
ยกขยงไปแล้วนะครับ ก็เป็นเชฟโรเล่ Equinox นะครับ คือเชฟโรเล่ Equinox เนี่ยมีขายมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาก็จะมีเฉพาะรถเครื่องยนต์สันดาปภายใน
<laughs> ค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ที่เขาใช้เป็นไฟฟ้านะครับเขาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็น
ไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
Chevrolet Equinox อีวี
Equinox อี วี นะ
Electric Vehicle เนี่ยนะครับ ก็ปีหน้าปีหน้าจะเริ่มขายนะครับ
แต่ไม่มาบ้านเราแล้วเนาะ
บ้านเราคงไม่มาแล้วฮะ
ไม่มาแล้วนะคะ
<laughs> นะครับ ก็เขาบอกว่าจะออกขายปลายปลายปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยในฐานะรถ สองพันยี่สิบสี่ แต่จนถึงวันนี้ผมดูข้อมูลเมื่อวานนี้นะฮะ
อืม
รู้สึกยังไม่ยังไม่เริ่มขายนะครับ
ยังไม่มีวี่แวว
ครับ ครับครับยังแต่ออกขายแน่นะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
คือประมาณ สี่หมื่น เหรียญนะ สี่หมื่น เหรียญก็คือล้านเศษๆถ้าคิดเป็นเงินไทยนะฮะ เพราะว่ารถรถในอเมริกาเนี่ยถ้าถ้าเห็นนะ
อ่าราคาโอเคเลย
ถ้านะคุณจูนเห็นแล้ว
ค่ะ
แหมน่าจะไปอยู่อเมริกานะเพราะรถมันจะราคาถูกกันนะครับ ถ้าเทียบกับรถราคา
ใช่ค่ะรถราคาแบบดีมาก
ถ้าเทียบกับรถราคาไทยนะครับ ก็จะมีทั้งรถขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ที่ติดมอเตอร์ไฟฟ้าชุดเดียวหรือไม่ก็
โอ้โหหน้าจอใหญ่มาก
รถขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่ง
ค่ะ
ใช้มอเตอร์สองชุดนะ ชุดขับล้อหน้าชุดหนึ่งขับล้อหลังชุดหนึ่งนะครับ ก็ให้กำลังรวมถึง สองร้อยหกสิบแปด แรงม้านะครับ
อืม
และหน้าตาก็ดูดีนะฮะ ดูดี ดูสวยใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
นะครับ
อ่าเดี๋ยวเราคันต่อไปค่ะ
อีกคันหนึ่งนะครับก็เป็นรถไฟฟ้าของค่ายเชฟโรเล่เหมือนกันนะ
เชฟโรเล่
แต่มีชื่อว่า Chevrolet Blazer อี วี ขนาดโตขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คันนี้ก็จะเริ่มขายนะใน ฐานะรถรุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ แต่แต่รู้สึกว่าจะเริ่มขายแล้วนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่
ค่ะ อืม
ใกล้เคียงกันแต่แพงกันนิดนึงแพงกันรุ่นเมื่อกี้นิดนึงนะครับก็จะมีทั้งรถขับ ล้อหน้านะครับแล้วก็
อืม
ใช้มอเตอร์ชุดเดียวนะครับก็รถขับสี่ล้อใช้มอเตอร์
ค่ะ
สองตัวนะครับแล้วก็เป็นรถที่ที่เร็วนะคือศูนย์ถึง เก้าสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือศูนย์ถึงหกสิบ
ค่ะ
หกสิบไมล์อ่ะคืออเมริกันที่ใช้ ระยะทางเป็นไมล์นะซึ่งก็เท่ากับประมาณเก้าสิบหกกิโลเมตรเนี่ยใช้เวลาแค่แค่สี่วินาทีเองนะครับเร็วมากเลยแล้วก็
อืม อ๋อ เร็วมากนะคะ
เติมไฟเต็มแบต
ค่ะ
แต่ละครั้งเนี่ยนะครับห้าร้อยกิโลเมตรวิ่งได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทั้ง ทั้งเจ้าคันที่ผ่านไปเมื่อกี้คือ Chevrolet Equinox แล้วก็ Chevrolet Blazer คันนี้นะครับชื่อรถอเมริกันแท้ๆเลยแต่ไม่ได้ผลิตในอเมริกา
อ้าว <chuckles> ไปผลิตที่ไหนคะ
คือผลิตผลิตในเม็กซิโก
อ่า
เพราะว่าเม็กซิโกก็คืออยู่ข้างใต้ของอเมริกานะครับก็อยู่ในทวีปเดียวกันนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเรื่องแปลกคือมันรถอเมริกันหลายหลายหลายรุ่นเนี่ยที่ผลิตใน
ที่ไปผลิตที่นู่นค่ะ
เม็กซิโกนะครับ คันต่อไปนะครับก็ยังคงเป็น เชฟโรเล่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นพิเศษดูที่เดาที่ครับคุณ จูนว่าพิเศษยังไง
พิเศษน่าจะเป็นอะไรเดียโอ้ยคิดไม่ทันเลยโอ้ยกระบะเหรอคะเอากระบะ
พิเศษยังไงครับครับเห็นไหมครับ <laughs> คือเป็นรถปิกอัพนะครับคือต่อไปนี้ที่เหลืออีก สามสี่คันสี่ห้าคันเนี่ยปิกอัพหมดเลยฮะผมก็รวบรวมให้ดูว่า
อื ม
ในอเมริกาเนี่ย รถปิกอัพซึ่งเป็นรถที่ขายดีที่สุดคือรถปิกอัพเนี่ยขายดีกว่ารถเก๋งนะแล้วก็วันนี้เอารถปิกอัพที่เป็นไฟฟ้าล้วนๆมาให้ดูกัน
อ๋อ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครบเลยนะฮะที่มีขายขนาดนี้คันแรกนี่คือ
อืม
Chevrolet Silverado นะครับ อีวี
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นรถขนาด กระบะที่ใหญ่ใหญ่กว่ากระบะที่ขายในบ้านเรานะครับคือคันหนึ่งยาวกว่าห้าเมตรเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
คือห้า ห้าเมตรเก้าสิบสองเซน
โห
พูดง่ายๆก็คือหกเมตรนะครับยาวเฟื้อยเลย
ใหญ่มาก
แล้วก็ จะจะออกขายในฐานะรุ่นปี สองพันยี่สิบสี่เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
ระยะแรกก็จะมีแค่สองโมเดลนะครับโมเดลที่ถูกหน่อยก็ราคา หนึ่งแสน
โหหน้าตาดูดีมากนะคะเนี่ย
หนึ่งแสนห้าพัน เหรียญนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ สามล้านแปดแสนแพงหน่อย
แพงนะคะ
เพราะว่าเป็นรถใหญ่แล้วก็ใช้ไฟฟ้าล้วนๆนะครับก็ติดตั้งระบบขับนะครับซึ่งแรงมากเลยครับคือเจ็ดร้อยห้าสิบสี่แรงม้า
คันนี้ อืม
ของเรานี่ขนาดว่าแรงๆจริงๆก็สักสามร้อยอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะโอ้โหครึ่งครึ่งเลยนะคะเนี่ย
อันนี้ก็ เจ็ดร้อยกว่าแรงม้านะฮะแล้วก็ชาร์จไฟเต็มครั้งหนึ่งนะครับวิ่งได้ไกลฮะได้ถึงหกร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะครับ
อืม
คันที่สองนี่ก็เป็นกระบะนะครับของ จี เอ็ม ซี
จี เอ็ม ซ
ก็ จี เอ็มซี
ี
นี่ก็เป็นยี่ห้อหนึ่งของค่าย จี เอ็ม คือเครือเดียวกับ
อืม
เชฟโรเล่ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
กำลังจะออกขายเหมือนกันนะครับก็แต่ตอนนี้ยังนะฮะก็ต้องรอหน่อยก็
อัน ค่ะ
ระยะแรกเนี่ยจะมีมีรุ่นเดียวนะฮะตั้งชื่อว่า Edition วัน ก็คือรุ่นแรกเลยนะครับก็เป็นรุ่นรถที่ใหญ่คือเรียกว่าเหมือนกับขนาดเดียวกับรถ
อืม
เจ้า Silverado ที่เพิ่งผ่านตาไปเนี่ยนะครับคือยาวยาวตั้งเกือบหกเมตรเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วก็ อย่างเหมือนกันคือ
โอ้สวย
ชาร์จไฟเต็มหนหนึ่งก็วิ่งได้หกร้อยสี่สิบกิโลเมตรเลยนะครับแล้วก็ การชาร์จไฟวิ่งวิ่งวิ่ง ให้ให้ให้วิ่งได้ไกลหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรเนี่ย
คือทำมาเพื่อความใช้
ใช้เวลาสิบนาทีพอเลย
เพื่อการใช้งานจริง ๆ โดยแท้จริงเลยนะคะ
สิบนาทีชาร์จสิบนาทีวิ่งได้ไกล หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
อื ม ค่ะ
แต่ว่ารายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็ก็ยังไม่มีนะครับก็ก็คงใกล้ๆให้ออกขายก่อนนะครับแต่เท่าที่เห็นเนี่ย คันนี้จะหรูหรูกว่า Silverado
ใช่ใช่ค่ะ
และค่าตัวก็จะแพงกว่านะครับ
อืม
หน้าตาก็ดู
ดูแบบสมส่วน
ดูดีนะดูไฟก็มีลูกเล่นไม่ไม่เหมือนรถปิกอัพทั่วๆไปนะครับ
ใช่ค่ะ สวยงามนะคะ
นะ
ดูมีความแบบหรูหรา
จี เอ็มซี Sierra อี วี นะครับ Electric Vehicle บอกเต็มตัวแล้วนี่คือรถไฟฟ้านะจ๊ะ
อืม โอ้ <chuckles>
ไม่ต้องเปิดฝาหน้าหม้อค้นหาเครื่องยนต์นะไม่มีนะครับ
สวยงาม เป็นกระบะที่สวยเท่มาก ไม่มีแล้ว โอ๊ยดูคันนี้
ครับ คิดว่าท่านผู้ชมครับอันนี้ไม่ต้องรอนะฮะ จี เอ็มซี
ค่ะ
นี่ไม่มีขายในเมืองไทยแน่นี่เป็นอีกคันหนึ่งของ
อา โอ้โฮ
จี เอ็ม ซี นะครับ
เปิดไฟฟ้าด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ชื่อว่า Hummer อีวี
อื้อฮือ
Pickup Pickup กัน
โอ้โฮ คันนี้ลุยมาก
คือรถยี่ห้อ Hummer เนี่ย ถ้าคุ้นๆกับรถทหารเนี่ยคงจำได้ว่ารถทหารของไทยก็มีนะ
ค่ะ มีค่ะ
รถหน้าตาคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่เป็นรถทหารชื่อ
แต่อันนี้เป็นกระบะ
เวลาที่เป็นรถทหารเนี่ยเขาชื่อ Humvee แต่เป็นรถที่ผลิตขายคนทั่วไปเขาเรียกว่า
Humvee
Hummer แต่ว่าหยุดขายไป
Hummer นะคะ
ร่วมสิบปีแล้วเลิกเลิกผลิตแต่ว่าปีสองปีเนี่ยมาเริ่มเริ่มทำใหม่
ค่ะ ก็รื้อฟื้นกันมาใหม่
แต่ว่าไม่ได้เป็นยี่ห้อ Hummer นะครับ
ค่ะ
เป็นยี่ห้อ จี เอ็ม ซี รุ่น Hummer นะครับ ก็มีทั้งรถปิกอัพกับรถ
เป็นชื่อรุ่นไปนะคะ
เอส ยู วี
อืม
ที่นำมาให้ชมวันนี้นะครับก็เป็นรถ เอส ยู วี พลังไฟฟ้าล้วนๆนะครับซึ่งเพิ่งออกมาโมเดลเดียวนะครับก็ตัวถังนี่ยาวเฟื้อยเลยนะครับ
ค่ะ
ห้าเมตรห้าสิบเอ็ดเซนนะครับแล้วก็มีเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็บังคับเลี้ยวสี่ล้อ
โอ้โฮ อา
คือล้อหลังเลี้ยวด้วยล้อหน้าเลี้ยวด้วยเลี้ยวทั้งสี่ล้อเลยนะครับ แล้วก็ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมดสามชุด
อื้อฮือ
ขับล้อหน้า ชุดหนึ่งแล้วก็ขับล้อหลังอีกสองชุดนะครับ
แข็งแกร่งมาก
รวมกันแล้วเนี่ยแรงม้า
ค่ะ
หนึ่งพันแรงม้านะครับ
โอ้โฮ
<laughs> แรงสุดๆเลยนะครับก็
แรง สุด ๆ <chuckles>
ศูนย์ถึงหกสิบไมล์ต่อชั่วโมงหรือศูนย์ถึงเก้าสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะ
ค่ะ
สามวินาทีเท่านั้นเองฮะ
โอ้โฮ
เรียกว่าเร็วเหมือนรถสปอร์ตนะรถปิกอัพ
โอ้โห
ขนาดยักษ์แต่ว่าวิ่งเร็วเหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับ
ใหญ่มาก โอ้โหสุดจริง
ราคาก็ประมาณประมาณแสน
อือหือ
แสนเหรียญ
แสนเหรียญนะคะอ่ามาที่คันต่อไปค่ะ
ก็สามสามล้านกว่า อ่าคันต่อไปเป็นปิกอัพเหมือนกันปิกอัพไฟฟ้าเหมือนกันนะครับแต่ของค่ายค่ายฟอร์ดค่ายฟอร์ดซึ่งตอนนี้รถปิกอัพในเมืองไทยขายดีนะใช่ไหมครับ
Ford นะคะ อ่าแต่ขายดีค่ะ
รถปิกอัพเมืองไทยขายดีนะแต่อันนี้ไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสเข้ามาขายเมืองไทยไหมเพราะอันนี้เป็นฟอร์ด
ใช่ค่ะ ว่า อ่าแต่แต่ต้องดูใกล้ๆค่ะ
ฟอร์ดของอเมริกานะครับ ก็ตั้งชื่อว่า Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ
อืม
แล้วก็ Lightning Lightning ซึ่งแปลว่าฟ้าแลบ
อื
นะครับ
ม
ฟ้า Lightning Flash นะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่ออกขายแต่ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งซึ่งไม่นานนะนะอีกประมาณผมว่าไม่กี่เดือนก็เริ่มขายนะครับอันนี้ก็ตัวถังยาวเหมือนกันครับคือเกือบเกือบหกเมตรนะฮะห้าเมตรเก้าสิบเอ็ดเซนนะครับแล้วก็เป็นรถขับพลังไฟฟ้าขับล้อหน้าล้อหลังพร้อมกันเลยนะครับใช้มอเตอร์สองชุดชุดหนึ่งก็ขับล้อคู่หน้าอีกชุดหนึ่งก็ขับล้อคู่หลังนะครับก็ได้กำลังสูงสุดไม่ไม่เท่า
ค่ะ
Hummer เมื่อกี้ฮะอันนี้ประมาณห้าร้อยแปดสิบ
ครึ่งหนึ่ง
ฮัมเมอร์เนี่ยพันนะครับ
<laughs> โอ้โหอันนั้นตกใจมาก
ครับก็ชาร์จไฟทีหนึ่งนะครับก็วิ่งได้ห้าร้อยสิบห้ากิโลเมตรนะครับ
<laughs> ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าจะชาร์จไฟให้วิ่งได้แค่สิบนาทีเนี่ย
ค่ะ
ชาร์จไฟแค่สิบนาทีเนี่ยก็วิ่งได้ประมาณเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับถ้าจะให้ชาร์จวิ่งได้ไกลๆก็ต้องวิ่งก็ต้องรอนานหน่อยนะครับชาร์จนานหน่อย
ชาร์จนานหน่อย
แต่ถ้ารีบๆนะจะรีบมีธุระเร็วนะ
ค่ะ
สิบนาทีนะฮะวิ่งได้
ก็ไปได้แล้วนะคะอ่ามาที่คันสุดท้ายนะคะ
เก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ ก็โอเคนะครับ คันสุดท้ายอันนี้ก็เป็นปิกอัพไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะแต่เป็นของค่ายแรม
อืม
แรมนี่ผมว่าคุณจูนคงไม่ได้เคยได้ยินชื่อนะ
แรม ไม่ค่ะ
คือเป็นยี่ห้อซึ่งใช้กับรถกระบะอย่างเดียวเลยเป็นของค่ายไครสเลอร์นะครับแต่ถ้าพูดไครสเลอร์คงจำได้นะครับ
อ๋อเขาผลิตแต่รถกระบะใช่ไหมคะอืมใช่ค่ะ
พอเป็นกระบะนี่เขาจะใช้เป็นยี่ห้อแรมนะครับ
อ๋อ
ยี่ห้อแรมอันนี้ก็ยังไม่ออกขายนะครับก็ก็ต้องรอหน่อยนะครับก็แรงเหมือนกันนะฮะคือ
ค่ะ
หกร้อยห้าสิบสี่แรงม้านะครับ
อืมใช้ได้เลย
ชาร์จไฟเต็มก็วิ่งได้ประมาณห้าร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับแล้วก็ทำมาบอกอยากได้ไกลกว่านี้นะได้เขามีมอเตอร์ให้มีแบตเตอรี่ลูกใหญ่ให้เปลี่ยนได้
ค่ะ โอ้โห
แต่ต้องเสียเงินเพิ่มนะก็จะทำให้เพิ่มเป็นแปดร้อยกิโลเมตรเลยเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับแต่ว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยก็บอกแต่เพียงว่า
อืม
กำลังสูงสุดอย่างที่บอกนะครับหกร้อยห้าสิบสี่แรงม้านะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็ใหญ่ฮะคือหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลวัตต์ชั่วโมงในเมืองไทยผมว่ายังไม่เคยมีนะ
ค่ะ
แบตเตอรี่ใหญ่ขนาดนี้หนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลวัตต์ชั่วโมง
ก็แต่ละสภาพถนนของแต่ละประเทศนะคะไม่เหมือนกัน
นะครับ แต่เขาอย่างที่อเมริกาที่อเมริกาเนี่ยเขาเป็นประเทศใหญ่นะรถปิกอัพที่เขาใช้เนี่ยเขาจะวิ่งแบบวิ่งข้ามรัฐวิ่งอะไรเพราะนั้นต้องใช้ระยะทาง
ใช่ใช่ เขาจะใช้งานสมบุกสมบันมากกว่าเรา
ค่อนข้างยาว เพราะนั้นเขาถึงจะใช้แบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆนะจุความจุสูงๆเพื่อที่ว่าชาร์จไฟครั้งหนึ่งก็วิ่งกันได้ไกลหน่อยห้าร้อยหกร้อยกิโลเมตรนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในแต่ในบ้านเรานี่ขณะนี้รถที่ขายในบ้านเรานี่ก็ คงไม่มีไกลถึงขนาดนี้นะครับ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะก็คือก็แล้วแต่สภาพถนน
ครับครับ ครับก็เป็นอันว่ารถไฟพลังไฟฟ้า เก้า คันนะครับ จากงานมหกรรมรถยนต์ของ
ดีทรอยต์ใช่ค่ะ
สหรัฐอเมริกานะครับก็จบไปแล้วรออีกนิดนึงนะครับ ตอนหน้าเนี่ยเราจะพาข้ามทวีปอีก
อ่า
ไปที่นะครับโตเกียวนะฮะเมืองหลวงของญี่ปุ่นนะครับพาไปดูงาน
ว้า ว <laughs> ค่ะ
Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม นะครับ คอยติดตามนะครับว่าจะมีรถอะไรบ้างครับ
ค่ะ สัปดาห์หน้าห้ามพลาดเลยนะคะ
ครับ
แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป All New Mitsubishi Triton เปลี่ยนยกเครื่อง ใหม่ยกคัน ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก ลีโอโซดา ผู้สนับสนุนการแข่งขัน MotoGP อย่างเป็นทางการ